เอริกเทนฮากส่งสารยืนยันกับเรดอาร์มี่ทุกท่านว่าลีกคัพที่ชนะเป็นแค่น้ำจิ้มส่วนอีกสามแชมป์ที่เหลือก็จะทำอย่างเต็มที่ทุกเกมเพื่อกวาดทั้งหมด ควันหลงหลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะนิวคาสเซิลไปได้ด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ คว้าแชมป์คาราบาวคัพเป็นสมัยที่ หก ได้สำเร็จเมื่อคืนที่ผ่านมาแชมป์ใบนี้กลายเป็นแชมป์ใบแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรอบ หก ปีรวมถึงเป็นแชมป์ใบแรกของเอริกเทนฮากอีกด้วยโดยช่วงเช้าที่อังกฤษเจ้าตัวเปิดใจผ่านสื่อของสโมสรถึงชัยชนะในเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา โดยออกมาขอบคุณการสนับสนุนที่ยิ่งใหญ่ของแฟนบอลทุกคนและขอยืนยันว่าลีกคัพเป็นเพียงแชมป์ใบแรกเท่านั้นและจะทำอย่างเต็มที่เพื่อนำแชมป์กลับสู่โอลด์แทรฟฟอร์ดให้ได้ผมอยากจะใช้เวลาพูดกับคุณโดยตรงในเช้าวันนี้เมื่อผมมาถึงสโมสรเราได้พูดคุยเกี่ยวกับความท้าทายและความสำคัญของการรวมตัวของผู้เล่นกลุ่มนี้กับแฟนบอลที่น่าทึ่งของเรา เชื่อผมเถอะทีมนี้รู้ดีว่าคุณสำคัญแค่ไหนความผูกพันระหว่างกองเชียร์และทีมมีให้ทุกคนได้เห็นและสิ่งที่เราประสบร่วมกันเมื่อวานนี้จะยิ่งกระชับความสัมพันธ์นั้นให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นบรรยากาศที่สร้างขึ้นโดยพวกคุณที่เวมบลีนั้นยอดเยี่ยมมากตั้งแต่นาทีแรกจนถึงนาทีสุดท้ายคุณอยู่ที่นั่นกับเราขับเคลื่อนทีมสนับสนุนและกระตุ้นให้พวกเขาข้ามเส้น เพื่อนำถ้วยรางวัลกลับมายังแมนเชสเตอร์สำหรับพวกคุณที่ไม่สามารถอยู่ที่นั่นได้เรารู้สึกถึงการสนับสนุนของคุณทั้งก่อนระหว่างและหลังเกมรู้ว่าพวกคุณทุกคนจะมีส่วนร่วมในทีมนี้ให้ประสบความสำเร็จเสมอฉันภูมิใจในผู้เล่นและทีมงานของฉันสำหรับการเตรียมตัวและการแสดงของพวกเขาเมื่อวานนี้เราได้เห็นความปรารถนาจิตวิญญาณและความมุ่งมั่นที่จำเป็นของทุกคนที่เป็นตัวแทนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราตั้งมาตรฐานให้ตัวเองสูงทุกวันที่เวมบลีเราตอบสนองความต้องการเหล่านั้นและได้รับรางวัลถ้วยรางวัลแรกร่วมกันเราได้สัมผัสกับความรู้สึกของชัยชนะร่วมกัน สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันยอดเยี่ยมมากและจะทำให้เราแต่ละคนกระหายความสำเร็จมากขึ้นเท่านั้น